สหกรณ์ออมทรัพย์สาสุขหนองคาย มุ่งหมายเพื่อสาธารณสุข
ยินดีต้อนรับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัดด้วยความยินดียิ่ง
ใช้เชิงรุกพัฒนาไปด้วยกัน
สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด เริ่มก่อตั้งและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคล เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ด้วยทุนจดทะเบียน ห้าหมื่น บาท มีสมาชิกแรกเริ่ม สองร้อยสามสิบห้า คน ปัจจุบันเปิดดำเนินการให้บริการช่วยเหลือมวลสมาชิกเป็นปีที่ สี่สิบหก ให้บริการสมาชิกชาวสาธารณสุข สอง จังหวัดได้แก่ จังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬ โดยการนำของนายสมพรเจือจันทึก ประธานกรรมการ นายสุพันธ์คุรุปัญญา รองประธานคนที่หนึ่ง นายวิชัยศรีผา รองประธานคนที่สอง นางวริศราเบ้านู รองประธานคนที่สาม นางจัญญาพรผลยังส่ง เลขานุการ นางสุรพรวงศาเนา ผู้ช่วยเลขานุการ นางณัฐการริยบุตรเหรัญยิก นายสุบินโสภาเวชผู้ช่วยเหรัญยิก นางพงศวรรค์บัวผันกรรมการ นายวรสารบทมาศกรรมการ นายนพพรอันสุขกรรมการ นายอัศวะอักษรกรรมการ นายวิทยาผ่องแผ้วกรรมการ นายสัมพันธ์เกษานุชกรรมการ นายทรงศักดิ์โพสว่างกรรมการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์โดยมีนางกนกนันจงเทียมเท่าเป็นผู้จัดการ
พัฒนาไปด้วยกัน สหกรณ์ออม
สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด บริหารการเงินการสหกรณ์แบบมืออาชีพ โดยยึดตามปรัชญาสหกรณ์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้มวลสมาชิก มีคุณภาพชีวิตที่ดี กินดีอยู่ดีมีสุข ส่งเสริมการออมทรัพย์ของสมาชิก และการสร้างหนี้สินเท่าที่จำเป็น บนความระมัดระวัง ผลการดำเนินงานณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยแปดสิบสามล้าน เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยหก บาท ยี่สิบแปด สตางค์ มีสมาชิกสหกรณ์ สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด คน มีเงินรับฝากออมทรัพย์ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน หกแสนสามหมื่นหกร้อยหกสิบสี่ บาท สอง สตางค์ มีทุนเรือนหุ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ล้าน หกหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ด้านการบริการ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด ได้จัดให้บริการแก่สมาชิกคือ เงินฝากออมทรัพย์ และเงินให้กู้แก่สมาชิก การให้บริการเงินรับฝากออมทรัพย์ โดยให้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากทุกวงเงิน สามจุดสองห้า บาทต่อปี เงินให้กู้แก่สมาชิกแบ่งได้ดังนี้ เงินกู้สามัญ วงเงินไม่เกิน สาม ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อปี เงินกู้สามัญเพื่อการดำรงชีพ วงเงินไม่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อปี เงินกู้พิเศษเพื่อการศึกษา อัตราดอกเบี้ย หกจุดสามห้า บาทต่อปี เงินกู้พิเศษเพื่อการลงทุนประกอบอาชีพ โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน วงเงิน สองล้านหนึ่งบาทถึง สาม ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดสามห้า บาทต่อปี เงินกู้พิเศษเพื่อการเคหสงเคราะห์ โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน วงเงิน สามล้านหนึ่งบาทถึง ห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดสามห้า บาทต่อปี เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อัตราดอกเบี้ย หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อปี เงินกู้สามัญสำหรับผู้ค้ำประกัน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บาทต่อปี ด้านสวัสดิการ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด ได้จัดสวัสดิการแก่สมาชิก โดยมีการมอบเงินกองทุนให้ดังนี้ กองทุนหนึ่ง ได้รับความคุ้มครอง ห้าแสน บาท กองทุนสอง สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคาย ได้รับความคุ้มครอง หนึ่งแสน บาท หรือตามจำนวนสมาชิก กองทุนสวัสดิการบิดามารดา เมื่อบิดามารดาเสียชีวิต สมทบรายละ สองร้อย บาท ได้รับความคุ้มครองตามจำนวนสมาชิก ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน กว่าบาท การจัดหลักประกันชีวิตกลุ่ม ซึ่งสหกรณ์จ่ายเบี้ยประกันให้สมาชิกทุกคน คุ้มครองวงเงิน หกแสน บาท และสนับสนุนการเป็นสมาชิกของสสทท ล้านที่หนึ่ง คุ้มครองวงเงิน หนึ่ง ล้านบาท สมาชิกกสทท ล้านที่สอง ล้านที่สาม และล้านที่สี่ มีสนับสนุนการเป็นสมาชิกสสชสอ คุ้มครองวงเงิน หกแสน บาท นอกจากนั้น สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด ยังมีการมอบทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิกทุกปี มอบเงินสวัสดิการแก่ผู้เกษียณอายุ และผู้ลาออกจากราชการทั้งสองจังหวัด ได้สูงสุดถึงรายละ สองหมื่น บาท สวัสดิการสำหรับสมาชิกที่เป็นโสดอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี รายละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีการพัฒนาแอปพลิเคชัน เอ็น เค บี เค Connect บนมือถือใช้ได้ทั้งระบบ Android และ iOS สามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของสมาชิกได้ ทั้งการกู้ เงินรับฝาก การค้ำประกันทุนเรือนหุ้น ตรวจสอบกองทุน และข้อมูลด้านอื่นๆของสมาชิกได้ มีการเปิดรับชำระค่าสมาชิก ค่าสมัครกองทุน เงินฝากหรือซื้อหุ้นสหกรณ์ได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสและเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศ จากผลการเปรียบเทียบสภาวะทางการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด จากอดีตจนถึงปัจจุบันพบว่ามีแนวโน้มในการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นตามลำดับ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขหนองคายจำกัด มีความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมวลสมาชิก และพร้อมที่จะเป็นสถาบันทางการเงินที่เป็นที่พึ่งของมวลสมาชิกสืบไปตามปรัชญาและอุดมการณ์ของสหกรณ์
สหกรณ์ออมทรัพย์สาสุขหนองคาย จะตั้งใจยึดมั่นอุดมการณ์ ให้มั่นคงคู่หลักธรรมาภิบาล ทุกวงการสาสุขได้พึ่ง